สวัสดีทุกคน <coughs> วันนี้ผม มีเรื่องจะมาบอก นะครับด้วยความที่ ใครรู้จักผมเนี่ย ก็จะรู้ว่า อะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับถ้าพูดถึงกีตาร์ pedal หรือเอฟเฟกต์ แล้วก็แอมเนี่ย สิ่งที่ผมเขาเรียกว่า ผมรับมือกับมันได้ยากหมายถึงว่าผมไม่สามารถที่จะสร้างได้หรือว่า ไปจ้างใครสร้างได้ที่มันได้ดีดีกว่าดีกว่าต้นแบบเนี่ยนึกออกมาดีกว่าต้นแบบมันอะ มันมันมัน เขาเรียกว่าอะไรดีวะมันยังผมยังไม่เจอหรือว่าผมยังทำไม่ได้อะไรเงี้ยซึ่งผมก็หมดกับมันไปเยอะมากนะหมดไปเยอะมาก มากกว่ากีตาร์ด้วยซ้ำนะแน่นอนว่าไม่ใช่กีตาร์ใช่ไหมสิ่งที่ผม แบบ ต้องเห็นแล้วต้องซื้ออ่ะก็คือแอม <laughs> คือแอม คือมันเป็นอะไรที่ part ด้วยความที่ part มันเยอะด้วยตัวทั้งดีไซน์อะไรต่างๆนานาเนี่ยมัน อ่ามันมีความ เป็นตัวกำหนดทิศทางที่แท้จริงอะนะอ่าคือเราจะบอกอย่างเงี้ยนะมันเป็นตัวกำหนดกำหนดทิศทางที่แท้จริงอะแล้วก็เป็นตัวกำหนดว่าเราจะต้องเล่นแบบไหนหรือว่าเลือกกีตาร์ด้วยซ้ำฉะนั้นการเลือกการเลือกของที่จะไปใช้งานในแต่ละที่แต่ละเนี้ยผมจะ มันจะต้องดูจาก ตัวแอมเป็นหลักก่อนนะฮะซึ่งถ้าใครเห็น ใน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 คลิปที่ผม พาดู shop ผมเนี่ย มันก็จะมีแอมเยอะมากซึ่งอย่างเนี้ย มันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองในในหลังรถก็จะมีอีก หรือว่าในห้องที่ผมพาไปดูมันก็จะมีอีกอย่างเงี้ย ในคลิปนั้นก็ดูไม่ครบด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่ก็คือส่วนใหญ่ก็จะมีประมาณนั้นแหละทีนี้ ไอ้ด้วยความที่แบบ <laughs> เราก็ติดตาม Music Society ไงใช่ไหม เออแล้วเขามีประมูลเว้ย แล้วทีเนี้ยไอ้วันนั้นเนี่ย มันมีตัวนี้เว้ย นี่ Fender Hot Rod Deville สี่หนึ่งศูนย์ อ่า USA แท้ๆ เสียงหลอดหวานใสเนื้ออิ่มฉุนนวลดีมากทั้ง clean ไดก็จะจบ ยู เอส เอ ไม่ผลิตหลายปีแล้ว สภาพการใช้งานฟังก์ชันระบบ แอล อี ดี on off สีแดงไม่ติด ไม่มีผลต่อเสียงวันนี้จบเท่าไหร่พร้อมประมูลกันแน่นอนว่า Society เขามีประมูลอยู่เรื่อยนะ เนี่ยแล้วก็ดูที่รูป นี่นะ ร่องรอยตามนี่ แล้วเราทุกคนดูนะ ไอ้ผมก็ใส่เข้าไป หมื่นแปด ทีนี้ ไอ้เราก็ชนะไปอ่าไม่มีใครสู้นะจ่ายที่หมื่นแปด เราก็เลยได้ของตัวนี้แล้วเดี๋ยว แล้วเดี๋ยววันนี้จะต้องไปรับอ่าจะต้องไปรับแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวมีสอนลูกค้าไอ้สอนนักเรียนเสร็จแล้วก็รับลูกค้าคนหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวรอเอนโทนี่มาแล้วไปกับเอนโทนี่นะครับ ทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะอ่าพูดถึงเกี่ยวกับแอมตัวนี้หรือว่าการซื้อแอมนิดนึงก็คือว่า สังเกตไหมคนอ่ะจะไม่ค่อยกล้าไม่ค่อยกล้าเล่นเล่นแอมเท่าไหร่เพราะว่า หมายถึงว่าถ้าสภาพมันมีการใช้งานหรือว่าไอ้นั่นนิดหน่อยไม่ติดนิดนึงอะไรอะไรเงี้ยเราจะไม่กล้าเล่นนะเพราะว่าเราอ่า เราไม่รู้จะจะจับจุดมันตรงไหนอะไรเงี้ยซึ่งมันมันมันก็เป็นปกตินะเพราะว่าแอมมันเป็นอะไรที่มัน มันไกลตัวมากกว่ากีตาร์นะแต่สำหรับผมเนี่ย แอมเนี่ยมันก็ค่อนข้างใกล้ตัวมากนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูตัวจริงว่ามันจะเป็นยังไงแล้วกัน นะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราผมจะอธิบายทีว่าเป็นไงเพราะยังไม่เคยเห็นเหมือนกันเดี๋ยวไปดูกันรอยที่นี่มาแล้วไปกันครับ อ่ะเรามาถึงแล้วครับกำลังขนของไปวันนี้เราไลฟ์สดกันด้วย ไลฟ์กันแบบว่า <coughs> น่าจะยาววันนี้ยาวๆไลฟ์สดที่ร้าน <coughs> อ้าว สวัสดีครับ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  ที่นี่เขาเรียกคอนโดอะไรนะอู คอนโดอะไรนะที่นี่ เพชรเก้า อ่าคอนโดเพชรเก้า ช่วยถือให้ไหม แล้วเต็งถือถือกล้องเอาไม่ต้องก็ได้เอาเอาโอเค เอาไม่ต้องไม่ต้องหรอกเราถือให้ก็ได้เต็งถือไปเต็งไปจัดจัดอ่า ไปจัดไอ้นี่ <coughs> ที่จอดรถกว้างขวาง อ่ะ ถึงแล้วนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ พี่สวัสดีครับพี่เบงสวัสดีครับ โอ้ยพี่
คุณไมกี้
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่มันอะไร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อเขียงเขียง
เนี่ย
เกียง
โอ้โห
โอ้พี่เบงมา ซื้อหมูอ่ะ
เมื่อวาน
เขียงหั่นเนื้อ
เพิ่งรื้อบ้านอ่ะรื้อไว้เป็นสิบ
มาดูแอมที่เราประมูลก่อนนะอยู่ไหนวะแอม
อยู่นู่นครับ
เมื่อวานเราเอาน้ำมาลูบโอ้โห
เจ๊ตัดผมเหรอครับ
โอ้โห เจอแล้วมันไม่เก่งลึกเลยอ่ะ ทองทอง ทองข้างในมาก
โอเค
พี่พี่เบ้งผมมาใช้
นี่ฮะ
ไม่พอไม่พอ
หน้ามันยุบๆหน่อยไม่เป็นไร
รุ่นอะไร
ถ้าใช้งานเราก็เอาไปลุยได้
พอไหม รุ่นรุ่น โอ้สวยนะ
ไหนวะ กาวสองหน้าไหม
ที่ว่าปวด
มีพี่
ได้สบายนะ
พี่เบ้งได้หมดเลย
ไปถึงไหนก็ไปเปิดวันนี้พี่เจมส์เขาเก็บ
มันเก็บได้แล้ว
เก็บไป
ท็อปเต้นเสียง
อ๋อเหรอ
นี่ไอ้ทรงเซอร์พวกเนี้ยพี่
เจมไปไหน ไป
ห้าหกพัน
อันนั้นเป็น
โอ้สบายเลย
โอเค
แบบไหน แล้วสามเอ็มเป็นแบบกาวเหรอ
คือว่าไม่แบบลายอะไร
ทุกอย่างโอเค โอเคเดี๋ยวลองเสียบ
มันจะมีลง
กาวเนื้อ
เล่นดู
ด้วยแบบที่หนึ่ง
ใสเหรอ
ว่าเป็นไง
พี่ทองเองอ่ะ
เอ๊ะ
ได้เรื่อยเข้าผ่าได้
แต่นี้ถ้าทางคอไม่ได้ หนาหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
หนาหรอพี่จะเอาไปติดไอ้
ขอ test เสียงหน่อย test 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 test
ทำได้แหละตัวมาก แต่พอหลีกน่าจะได้ต่อ
ตรงนี้ก็ได้มั้ง
พอหลีกได้
เออ
ทำเฟรมเหรอ ใช่
อืมตรงนี้นะ
พี่เบ้งได้สามสามหมื่นตอนนั้นตอนนี้ราคาขึ้นแล้วนะพี่
กด มาข้างหน้าน่ะ
ค่าดี
คือ
ก็ตอนนั้นไงสามหมื่น
คือลายแบบนี้มันก็ไม่ค่อยมีแล้วนะ
ข้างบนอ่ะ
หายากหรือว่าเอาน้ำเอาน้ำมา
เสียบปลั๊กตรงไหนได้บ้างเอ่ย
ได้ครับเสียตรงนี้ก็ได้พี่ ไม่เสียบ
เดี๋ยวเอาเอาผ้าชุบน้ำมาชุบเลย ผ้าชุบน้ำมา
อะไรอ๋อแบบนี้ เอาลองกีตาร์มา ดีๆผมไม่จริงนะพี่เบ้ง
มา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 
เออไม่เป็นไรมันสิบปีที่เอ้าโอ้นี่เลย
พี่เดี๋ยวผมไม่กล้าเปิดดูเลยใน eBay ตอนเนี้ย
คืออะไรคะ
ราคามันไม่เหมือนเมื่อสิบ
อ่า
ตู้แอบเมียประมูล
ปีที่แล้ว
มารู้อีกทีคือมารับตู้นะฮะ
ไม่ซื้อของขวัญมาวันเกิดนะ เอาไว้เกิดนี่ก็ได้อ๋อ โอ้โห แต่พอ
โอเค
ทำท็อป
ต้องกดสวิตช์ไอ้นี่ใช่ไหม
ท็อปตรงแบบ ท็อปแบบ
ได้ครับได้
โอเค โอเค
สามหมื่นสองพันก็ถือว่าไม่แพง ผมซื้อมาหมื่นห้ายังไม่ได้เท่านี้เลยแล้ว
ไอ้นี่มัน
แล้วบางเนี่ย
มันไม่ไม้มันไอ้นี่มากมันลายมันเวอร์เดี๋ยวมันเป็นน้ำ
แล้ว
เออใช่
เพราะว่าอันนี้ซื้อ แล้วอันเนี้ย
ไม่ footswitch ไหมเนี่ย
ไม่มีสวิตช์ครับ
ไม่มีไหม
ถ้าไม่ได้ทำ
เนี่ยที่ไป
ใส่ของแก
เอาแค่วางไม่รู้ว่า ไม้พักเสียง
ที่ไอ้ปอไม่มาไอ้ปอไอ้ช่างว่า ไอ้ปอไอ้ปอไม่มาไอ้
ทีนี้ <coughs> รุ่นนี้มันก็จะดีตรงที่ว่ามัน มันมีไอ้ Channel Drive เนี่ยแหละ เราไม่ต้องเปิด เราไม่ต้องเปิดแบบดังมากก็ได้ อันนี้มันเป็นสวิตช์ เป็นสวิตช์ใช้ได้
ใส่แบบเอาไฟ
เราเป็น Channel Drive
เนี่ย ที่สาย
มันก็จะมี Master Volume Control
แต่ลูกไอ้
เราก็แบบ More Drive ก็ได้นี่หว่าอ่า เป็นแบบว่า Drive เพิ่ม เราก็ balance ได้ อ่า มันดีตรงนี้
เฮ้ยแต่ เดี๋ยวเอาเอาคลิปพี่เล็กดีกว่า
โอเค เพราะว่าไปลุย
ส่งไปแล้วส่งไปแล้ว
อ๋อ ส่งให้ปลายครับ
อ่า ทุกคน เซลฟี่กับ เอ่อ ของเล่นใหม่นะฮะ โอเค พอดี อ่า กำลังจะตัดคลิปนั่นแหละ อ่า ก็เลยว่ามา มาพูดสรุปสักหน่อยเกี่ยวกับมัน แล้วก็มาดู อ่า ตัวมันที่บ้านอีกที เพราะว่าอยู่ที่ร้านเขาก็ลูกลูกค้าก็เยอะใช่ไหม แล้วก็ลำบากนิดนึง ทีนี้ อ่ะ เรามาดู ที่บ้านทีละกัน ผมไปไปเล่นมาแล้ววันหนึ่ง เมื่อคืนหนึ่งไปออกงานจริงมา มาเมื่อคืนนะครับ วันนี้ อ่า รอลูกศิษย์ เรียนออนไลน์ ก็ เดี๋ยวมาดูเจ้าตัวนี้กันนะครับ ข้อมูลคร่าวๆจริงผมไม่ได้เตรียมข้อมูลนะ แต่ผมก็พยายามหาข้อมูลให้แหละ เพราะว่าไอ้รุ่นเนี้ยมันเป็นรุ่นที่ น่าสับสนอยู่เหมือนกัน นะ เพราะว่า คือจริงๆอ่ะหน้าตา ผมว่าเดี๋ยวผมพูดถึงหน้าตาก่อน ไอ้หน้าตาที่เป็นแบบเนี้ย ทุกคนสังเกตเห็นไหม คือมัน มันเหมือนกับ <coughs> มันเหมือนพวก Bassman <coughs> นึกออกไหม ก็คือมีไอ้ panel มันอยู่ข้างบนนี้ใช่ป่ะ อ่า แต่ว่ามันต่างแค่ว่าไอ้ตัวหุ้มเนี่ย ไอ้หนังหุ้มเนี่ยมันเป็นสีดำ อ่า มันเป็นสีดำ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มัน อ่า คือไม่ใช่สิ่งที่มัน คือมันเกิดมาตอน อ่า ช่วงคาบเกี่ยวระหว่าง พูดถึงหน้าตาแบบเนี้ยนะ มันอยู่ในคาบเกี่ยวระหว่าง tweed ไปสู่ blackface อ่ะ อ่า มันก็จะมีอยู่ โผล่มาอยู่รุ่นหรือสองรุ่นแล้วผมจำไม่ได้แล้วแหละ แต่ว่ามัน มันเป็นหน้าตาอย่างเงี้ย คือเหมือน Bassman ห้าเก้าที่มัน อ่า ตัวหนังเป็นสีดำอ่ะ ออกมาอยู่ แล้วหลังจากนั้นก็จะเปลี่ยนเป็น blackface แบบ แบบที่มี panel ที่มันอยู่ข้างหน้า นึกออกป่ะ เหมือนพวก Tweed Reverb อะไรที่เรารู้จักกันน่ะ อ่า ยอดฮิตน่ะ แต่ถามว่าไอ้รุ่นเนี้ยมันไม่ใช่เป็นรุ่นเก่านะ มันเป็นรุ่นใหม่ แต่นี่ผมจะพูดอยู่นิดนึงคือในในตระกูลไอ้เนี่ย ในตระกูลเนี้ยที่เป็นหน้าดำอย่างเงี้ยถ้าคุณถ้าเราสังเกตจะมีก็มี Blue Junior ใช่ไหมอ่า Fender อ่า Fender Deluxe แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น Fender Devil Devil อ่า Devil ทีนี้ไอ้ ลาย Hot Rod อ่าลาย Hot Rod อันนี้คือหนึ่งในลาย Hot Rod นะ Hot Rod อ่า Hot Rod เนี่ยฟังก์ชันของมันเนี่ยมันจะมีฟังก์ชันก็คืออ่าหมายถึงว่า Hot Rod เนี่ยมันอาจจะเริ่มด้วยด้วย Pro Junior นะที่เป็น สิบ นิ้ว แล้วก็เริ่มด้วยแล้วต่อมาก็เป็น Blue Junior อ่าแล้วก็จากนั้นก็เป็น Deluxe อ่าทีนี้ไอ้รุ่นเนี้ยมันจะเป็นรุ่นที่มันเสริมขึ้นมาในใน Line Hot Rod ก็คือรุ่น Devil เนี่ย มันจะมีมันจะมีอ่าฟังก์ชันอยู่ที่มันมี footswitch ลักษณะนี้ ก็คือฟังก์ชันของมันเนี่ย มันจะมี channel อันนี้มันจะไอ้นี่นิดนึงอันนี้เป็นอ่า high กับ low ที่ช่องแจ็คเสียบ แล้วอันนี้ก็จะเป็นเหมือนพูดง่ายคือ send return อะ send return ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากนี่ก็ footswitch เข้าตัวเข้าตัวนี้ แล้วก็มี on แล้วก็มี standby แล้วก็มีอ่านี่เป็น presence reverb master แล้วก็นี่มีปุ่มเปิดมันใช้มือกด ถ้าเกิดเราไม่มีไม่มีอ่าไม่มี footswitch อันนี้ mid bass แล้วก็อันนี้ gain เอ้ยไม่ใช่แหลม แล้วก็ drive แล้วก็ volume แล้วก็อันนี้คือ more gain แบบแบบกดด้วยมือ และอันนี้คืออ่า normal กับอ่า normal กับ bright คือพูดง่ายๆคือไอ้รุ่นเนี้ยไอ้รุ่นเนี้ยมันทำมาลักษณะแบบว่า มันทำมาลักษณะแบบว่า mix อ่า mix อะไร mix เอาแบบว่า ไอตัวหน้าปัดเนี่ย กูทำเหมือน Bassman เลย อ่า เหมือนสวิตช์ Bassman แต่ว่ากูมี bright switch bright switch เหมือนเหมือน Blackface นะเว้ย และกูก็เพิ่มความพิเศษของกูก็คือ ไอ้พวก drive channel drive แล้วก็ more drive ก็คือ channel ก็คือถ้าเรากด ถ้าตอนนี้ไม่ channel ไม่ติดเห็นไหมมันก็จะเข้ามันก็จะเป็น channel clean channel clean ก็จะควบคุม volume ด้วย ไอ้ควบคุมความดังด้วย volume ตัวนี้อ่าแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ channel นี้มันถูก select เห็นนะไฟก็จะติด พอไฟก็ติดปุ๊บ volume เนี่ยจะไม่มีผลละอ่าจะไม่มีผล มันจะถูก control ด้วย gain หรือ Drive นั่นแหละ แล้วก็ Master อ่าก็คือ Master คือความดัง volume ของของของ Channel Channel แรกเนี่ยไอไอ Channel ที่ที่มันใช้คำว่า Channel Select เนี่ย อ่า เป็นแบบธรรมดาหรือว่าหรือว่า select มาเป็นสีฟ้าไอสีเหลืองติดอ่าแล้วก็ถ้าสีเหลืองติดนี่ก็จะถูก มา control master อ่าบางเจ้าเขาจะอ่าในในเน็ตเขาจะมีวิธีการโมให้ master เนี่ย control ทั้งหมดอ่าแต่ผมอันนี้ผมไม่ได้ทำ ทีนี้แล้วมันก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือถ้าเรากดอีกอันหนึ่งมันจะเป็น more drive ก็คือกดแล้วมันจะเป็นสีปุ๊บสีส้มอ่าตรงนี้ก็จะเป็นสีแดง พอ more drive ก็เท่าว่าทุกอย่าง setup จะเหมือนเดิมทุกอย่างแต่แค่ว่าเสียงแตกมันจะมากขึ้นแค่นี้ ไม่ได้มีอะไร ไม่ได้มีอะไรแปลก แต่ว่าเสียงก็จะหนาขึ้น อาจจะต้องการที่มันแตกมากขึ้นโซโล่อะไรก็แล้วแต่แล้วแต่การใช้งาน อ่า ฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้มันก็จะมีการอ่าเขาเรียกว่าแก้ไขปัญหาพวกการ crank amp การที่เราแบบว่า crank crank amp แล้ว คือถ้าเล่นวินเทจเรา crank amp ไม่ได้ ต้องเปิดดังจน crank amp แล้ว gain ก็ไม่มากพออะไรประมาณอย่างเงี้ย มันจะคือตอบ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 โจทย์ลักษณะการเล่นแบบนั้น นะครับนั่นคือเหตุผลที่ทำไมผมเห็นแล้วผมเออผมอยากได้ผมประมูลมาอะไรเงี้ย แล้วก็ทุกคนอาจจะเคยได้ยินรุ่นเขาเรียกว่า Blue เอ่อ <coughs> Blues Deluxe เคยไหม เป็น Fender Blues Deluxe อ่ะอ่าหน้าตามันจะเหมือนอย่างเงี้ย แต่ว่าเป็นทวีต แต่ว่าพวกนั้นน่ะมันจะเป็น reissue สังเกตไหมอ่า แล้วก็จะมี Blues Devil แบบนี้เหมือนกัน แต่เป็นเป็นทวีตอะแบบเนี้ยแต่เป็นทวีตแล้วก็เป็น reissue ด้วย ผมก็ว่าถ้าผมไปหาข้อมูลมาก็คือ Fender Blues Deluxe เนี่ย มันมีทำประมาณปีหนึ่งเก้าไม่แน่ใจนะหนึ่งเก้าเก้าสี่อาจจะประมาณนั้น ทำมาแล้วก็ อาจจะเลิกผลิตไป แล้วก็ผลิตมาผลิตใหม่ตอน อาจจะ สองพันเท่าไหร่ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันอ่ะอ่ามันผลิตตอนหลังอ่ะแล้วมันเป็นรุ่นซึ่งปัจจุบันเนี้ยที่มันขายใหม่อยู่ก็คือเป็นรุ่น reissue อ่าแต่ถามจริงๆมันมันก็ไม่ได้ต่างเลยจากรุ่นที่ original original แม่งก็ มันก็เป็นแผ่นปริ้นเหมือนกันนะไม่ได้เป็น hand wind อะไรเหมือนเหมือนเหมือน เหมือนพวก ทั่วๆไปอ่ะไอ้พวกทั่วไปหมายถึงว่าไอ้พวกที่แบบพวกที่เป็นวินเทจโดยปกติอะไรเงี้ย ใช่ไหมมันมันไม่ได้แบบมันไม่ได้เป็นวินเทจอะไรขนาดนั้น แต่มันก็ยังใช้คำว่า reissue อะไรประมาณนี้ ทีนี้ไอ้เจ้าตัวเนี้ยไอ้เจ้าตัวไอ้ Devil Devil เนี่ย ไอ้ Devil เนี่ย พูดง่ายๆคือมันคือ hot rod ที่มีดอกเยอะ ก็ได้ หรือถ้าพูดอีกแนวนึงก็คือฟังอ่า feature มันก็คือมันจะเป็น หกสิบ วัตต์ ถ้าเป็นอ่า Blue Deluxe ธรรมดามันจะเป็น สี่สิบ วัตต์ แล้วก็จะเป็นดอก สิบสอง หนึ่งดอก แต่ถ้าเป็น Blue Devil เนี่ยมันจะเป็น หกสิบ วัตต์ แล้วมันจะมีตัวดอก สิบสอง สองดอก อ่าที่ทุกคนเคยเห็นนะ เหมือนที่ไม้บอกว่าไม้สับสนคิดว่ามันเป็นดอก สิบสอง สองดอก อ่า แล้วก็มีตัวนี้คือ สี่หนึ่งศูนย์ ก็คือ สี่ ดอก สิบ นิ้ว อ่า สี่หนึ่งศูนย์ สี่ ดอก แล้วก็ สิบ ก็คือนิ้ว สี่หนึ่งศูนย์ อ่า อีกอันหนึ่งเป็น สองหนึ่งสอง ก็คือ สอง ดอก สิบสอง สอง สองหนึ่งสอง ก็คือ สอง ดอก สิบสอง นิ้ว อ่า ทีนี้ด้วยความที่มันเป็นหนึ่ง พอมันเป็น สี่หนึ่งศูนย์ ปุ๊บ มันก็ มันก็คืออะไร มันก็คือ Super Reverb เนี่ย มันคือ Super Reverb ทีนี้สิ่งที่มันต่างจาก Super Reverb เยอะไหม เยอะเลย เยอะคนละเรื่อง <laughs> Super Reverb หลอดภาค อ่า ภาค Rectify เป็นหลอด อ่า แล้วก็มันเป็น pure all tube จริงๆ คือจริงๆ บางทีคำว่า all tube เนี่ย หรือว่าแอมหลอดเนี่ย แหม มัน มันแค่มี มีหลอดภาค pre กับภาค power มันก็เรียกว่า all tube แล้ว ซึ่งจริงๆ มันก็ไม่ ไม่น่าจะ all tube ป่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ จริงๆ มันไม่น่าจะ all tube เพราะมันไม่ได้ tube ทั้งหมด เหมือนตัวเนี้ย <coughs> มันก็คือเป็น tube เป็น tube ภาค pre กับภาค ภาค power นะ ภาคจ่ายไฟไม่ใช่ tube แล้วก็ไอ้พวกไดต่างๆเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยมันไม่ใช่ tube อยู่แล้ว มันเป็น solid state แล้วมันเหมือนมีเอฟเฟกต์อยู่ข้างในตัว ที่มันเป็นไดภาค ภาค gain ไอ้ภาค pre พวกเนี้ย เนี่ย มัน มันไม่ใช่ tube อยู่แล้ว หรืออาจจะ tube ก็ไม่ อาจจะมี tube เป็นส่วนประกอบหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่แน่นอนไดที่มันกดมาแล้วเป็นแตกมันเป็น solid state ผสมอยู่แล้ว อ่า แล้วก็อีกอันนึง เท่าที่ผมหาข้อมูลนะก็คือไอ้ตัว cabinet ไอ้ตัวกล่องมันอะตัวกล่องเนี่ย ตัวกล่องเนี่ยมันจะไม่ใช่พาย มันจะเป็น มันจะไม่ใช่พาย มันจะเป็น มันเป็นเหมือน มันเป็นประกอบสาม สามชิ้นอะก็ไอ้คือสาม layer อะก็คือน่าจะ คือมันจะมีไม้ มันจะมีเมเปิลกับอะไรนะ B A C K back ไม้ back บัคอะไรสักอย่างถังอะไรที่มันทำก็ไปทำกลองอะผมไม่แน่ใจนะเออผมจำชื่อไม่ได้ ประมาณอย่างนั้นมันเหมือนไม้ลังแบบไม้ถังอ่ะเออมันมันไม้ถังอ่ะพอเรา search แล้วมันจะเป็นขึ้นเป็นถังอะไรจะเป็นไม้ถังอะไรประมาณอย่างเงี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเมเปิลคู่แล้วก็ไม้ถังตรงกลางหรือเปล่า หรือว่าเมเปิลตรงกลางจริงๆเมเปิลมันควรจะอยู่ขอบมากกว่าในในดีไซน์โดยทั่วไปนะแล้วก็ไม้ที่ว่าเนี่ยอยู่ตรงกลาง เพื่อเพิ่มเพิ่มเพิ่มความแข็งแรงอะไรก็ว่าไป ฉะนั้นเสียงเจ้าตัวเนี้ยเขาเรียกว่ามันจะเจ้าไอ้ Blue Devil เนี่ยหรือ Blue Deluxe เนี่ยไอ้พวกไอ้พวกที่เป็น Hot Rod เนี่ยเสียงที่ให้เนี่ยมันจะออกเป็นเสียงกลางที่มีความ glossy มีความใสแบบเป็นตอนๆเป็น gloss glossy เป็นแก้วแก้วอ่ามีความใสเป็นแก้วแก้วเวลาเข้าแตกมันก็จะมีความแก้วแก้วอยู่นึกออกไหมมันจะไม่มันจะไม่กินแตกแล้วอมลึกแบบแบบเป็นปื้นหนาอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่เป็นอย่างนั้นมันจะแบบมันจะมีความแบนๆน่ะคือถ้าเกิดเราซื้อเอารุ่นพวกนี้ไปเล่นเน้นเสียงแตกอะเน้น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 เหมือนถึงว่าเล่นแตกมันๆอะไรพวกนี้มันจะไม่ไม่ได้เป็น feel นั้นนะมันจะเหมือนเป็นแอม clean คือ Fender ที่มันเป็นลักษณะมีความเป็น modern ผสมแล้วก็ อ่า มีความใช้งานง่ายนะ อย่างผมยกไปที่ร้านเนี่ย ปกติ หกสิบ วัตต์ เอาง่ายๆ ผมเล่น Super Reverb เนี่ย สี่สิบห้า วัตต์เนี่ย โอ้โห ที่ร้านนี่ไม่ได้ ลำบากมากนะ อ่า ลำบากก็คือแบบ ต้องคนเยอะจริงๆ คนเต็มอ่ะ อ่า งั้นโอเค เอาอยู่สบายอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดคนมีครึ่ง มีครึ่งร้าน หรือว่ามี มีน้อยอะไรเงี้ย มีไม่ได้เต็มร้านเนี่ย ลำบาก อ่า ลำบาก หมายถึงว่าพอเวลาเราเล่นแอมพวก พวก original ปุ๊บเนี่ย แล้วเราบิดไม่ได้สุดเนี่ยลำบาก อ่า หรือบิดไม่ได้เจ็ดอะไรเงี้ยมันจะลำบาก เพราะว่ามัน gain มันไม่มีเลย ถ้าเกิดเราบิดไปสองสามเนี่ยคือเสร็จ อ่า แห้งแก๊ก ก็แก๊กเลยฮะ แต่เจ้าตัวเนี้ยมันได้ก็คือเราก็เข้าโหมดไอ้ต้นนี้ไว้ แล้วเราก็มี Master Volume แล้วก็มี Drive คอยช่วยเหลือเรา แล้วก็น้ำหนักก็จริงๆเห็นตู้ใหญ่เงี้ย น้ำหนักมันก็ยี่สิบสอง ยี่สิบสองโลนะ ก็ถือว่าไม่ได้เยอะ แต่ว่ามัน มัน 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 มันบานแล้วก็มันลำบาก แต่ว่ามันมีล้อเข็นนะ เออ ผมก็ว่า เอ้ย น้ำหนักมันก็ไม่ได้มากกว่าพวก Deluxe Reverb เท่าไหร่ว่ะ เออ ไม่ได้มากเท่าไหร่ ไม่ได้ขนาดถึง อ่า ไม่ได้มากถึงแบบ Twin Reverb อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็ ยังไงดี ผมลองให้ดูนะสักหน่อยแล้วกัน โอเค ผมลองให้ดูสักหน่อย ระหว่างที่รอลูกศิษย์ จะคว่ำไหมนี่ ผมต้องเอานี่วะ ข้างหน้า เออ โอเค อ่ะ อ่ะ สมมติว่า อ่ะ ถ้าผมเอาออก มันก็จะเป็นคลีน ภาคคลีนเลย ฟัง reverb มันดิ เห็นนะ อ่า อ่ะ reverb เยอะหน่อย ครึ่งหนึ่ง อ่ะโอเค ทีนี้เรามา channel ที่มันมี drive กดเข้าไปปุ๊บไฟติด มันก็จะมีที่ควบคุม drive ตรงนี้ด้วยละ ผมลองเร่ง drive เยอะๆให้ฟังแล้วกัน อ่า เราก็ต้องลด master นิดนึงอ่า อ่า อ่าแล้วผมจะเปิดเป็น more gain แต่ more gain นี่ไม่มีตัวให้ปรับนะ มันก็คือว่าจากจาก drive เดิมแค่ไหน มันก็ยกขึ้นมาอีกหน่อย ถือว่าเป็นการพยายามที่ใช้งานง่ายนะ สามารถเร่งรีดรีด gain ได้อะไรได้ โดยที่เรายังแบบไม่ได้ดังมาก อ่าประมาณนี้แล้วกันคร่าวๆนะฮะสำหรับข้อมูลก็น่าจะคร่าวๆประมาณนี้ ไม่รู้จะถูกมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าคือมันไม่ได้เป็นรุ่นที่แบบว่า original จริงๆไง มันเป็นยุคแบบ เก้าสิบ แล้วพวกนี้ amp พวกนี้ แต่ว่าก็ อ่า แต่ว่าไอตัว สี่หนึ่งศูนย์ ผมน่า ไอสี่หนึ่งศูนย์เนี่ยไม่ผลิตแล้ว มันผลิตแค่สั้นๆ มันจะผลิตตัว สองหนึ่งสอง มากกว่า ตัว สิบสองหนึ่งสอง ดอกเยอะกว่า ฉะนั้นผมก็ถือว่าโชคดีที่ได้มา แล้วก็สภาพพร้อมลุย <laughs> สภาพพร้อมลุย ใช้งานได้ปกติ แล้วก็พร้อมลุย footswitch นี่ไปซื้อแยกมาต่างหาก มีคนขายมา ห้าร้อย พอดี ก็เลยจัดเลยนะฮะ โอเค ก็ถ้าชอบ คลิปแบบนี้ก็กดไลค์นะครับ ให้ถึง อ่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ subscribe ด้วยให้ถึงหมื่นนะ จะจะหมื่นแล้วนะ ก็ขอบคุณมากนะครับ ก็ไว้เจอกัน คลิปหน้า บ๊ายบายครับ